ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะได้จัดงานสุดยิ่งใหญ่ค่ะนั่นก็คือกิจกรรมบุญบั้งไฟค่ะแห่งเดียวในภาคใต้ค่ะถูกบรรจุในปฏิทินท่องเที่ยวของจังหวัดนราธิวาสด้วยค่ะ ค่ะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็คือที่บริเวณลานอเนกประสงค์บ้านโต๊ะโมะตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะได้เป็นประธานเปิดงานบุญบั้งไฟสุขิรินซึ่งงานนี้ค่ะเป็นความร่วมมือของนางสาวภาชินีพฤกษาพิทักษ์รักษาราชการแทนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสและนายมานัสตั้งใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเขาทองได้ร่วมกันจัดขึ้นปีนี้เป็นปีที่ 46 เป็นแห่งแรกแห่งเดียวในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอีสานที่โยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2523 ปัจจุบันค่ะมีประชากรกว่า 2,000 คนนับเป็นมนต์เสน่ห์งามประเพณีดั้งเดิมที่สวยงามตระการตาเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่คนในภาคใต้หาดูได้ยากค่ะ
ค่ะซึ่งการจุดบั้งไฟนะคะที่พื้นที่ของตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสอาจจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนกับทางภาคอีสานแท้ๆแต่ก็ไม่แตกต่างกันมากนักค่ะมีการจัดตั้งเป็นค่ายปีนี้นะคะมีบั้งไฟมากถึง 20 ค่ายส่งเข้าร่วมกิจกรรมและ 130 บั้งไฟค่ะเข้าร่วมการแข่งขันชิงเงินรางวัล 20,000 บาทส่วนเกณฑ์การตัดสินบั้งไฟนะคะก็คือบั้งไฟที่อยู่ในอากาศที่นานที่สุดเป็นสูตรเฉพาะของแต่ละค่ายที่ไม่ได้มีการเปิดเผยให้กับผู้ที่รู้ต่อไปค่ะทางด้านนางสาวพรพัฒน์บุญโฮมบ้านเดิมนะคะอยู่ที่บ้านเก่าฮ้อจังหวัดนครราชสีมาก็ได้กล่าวว่ามีคนอีสานจำนวนมากประมาณ 80% ย้ายลงมาตั้งรกรากค่ะพอมาอยู่นานๆนะคะก็คิดถึงบ้านแล้วก็ได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟเพื่อให้หายความคิดถึงบ้านที่เคยอยู่พลัดพรากถิ่นฐานกันมาค่ะก็เลยเป็นที่มาของงานบุญบั้งไฟของที่นี่เพื่อที่จะได้รวมตัวกันสร้างสรรค์แล้วก็รวมไปถึงพบปะญาติพี่น้องด้วยค่ะ